สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก็บภาพบรรยากาศของการปล่อยแปลงเลี้ยงวัวกลางทุ่งนะคะ อันนี้เป็นแปลงหญ้าลูซี่ที่ทาง Lert Farm ได้ปลูกเอาไว้สำหรับเลี้ยงวัวค่ะ เต็มแปลงหญ้าเลยค่ะ วันนี้เป็นคิวของวัวคอกที่สองนะคะ เป็นวัวคอกรวมค่ะ มีทั้งสายพันธุ์แองกัส แบงกัส ชาโลเล่ บีฟมาสเตอร์ ซี หนึ่ง นะคะ แล้วก็วากิวค่ะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวได้ค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ เราให้ช่วงนี้ให้พ่อทรัม คุมคอกที่สองอยู่ค่ะ ตามภาพก็จะเห็นลูกวัวหลากหลายสีสันนะคะ เพราะว่าเกิดจากพ่อพันธุ์ล็อกกี้ พ่อพันธุ์ทรัม แล้วก็พ่อพันธุ์แบงค์ค่ะ มีทั้งสายพันธุ์บรามัน ชาเบร แล้วก็บีฟมาสเตอร์ค่ะ ปีนี้เข้าสู่ปีที่สามที่เราเลี้ยงวัวแบบต้นน้ำนะคะ สำหรับท่านที่ติดตามคลิปของ Lert Farm ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ถือได้ว่าทางเราก็มีความอดทนนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาสายพันธุ์โคเนื้อค่ะ ลูกวัวที่เห็นข้างหน้านะคะ ตัวทางซ้ายมือนั่นก็คือเจ้าเพชรค่ะ เป็นลูกของเจ้าแบงค์สายพันธุ์บรามัน ส่วนตัวที่อยู่ติดกันนั้นเป็นลูกของเจ้าล็อกกี้ค่ะ เป็นบีฟมาสเตอร์ ซี หนึ่ง ค่ะ ส่วนตัวสีแดงนี้ก็เป็นลูกของเจ้าล็อกกี้เช่นกันค่ะ ตัวที่สามมุมขวามือตอนนี้ค่ะ ส่วนแม่พันธุ์วากิวตัวนี้นะคะ แม่นาริตะตอนนี้ก็ท้องแก่ใกล้คลอดแล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ถือว่าเป็นการให้วัวผ่อนคลายนะคะ ที่ได้ออกมาเล็มหญ้าที่แปลงหญ้าบ้างค่ะ ซึ่งส่วนมาก Lert Farm เรามีทั้งหมดสามคอกนะคะ คอกที่หนึ่ง คอกที่สอง คอกที่สาม ก็จะมีแม่พันธุ์พื้นฐานที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แล้วก็พ่อพันธุ์คุมแต่ละคอกก็แตกต่างกันไปค่ะ สำหรับช่วงนี้ฤดูฝนก็มีหญ้าพอเพียงสำหรับวัวค่ะ มีทั้งตัดให้กินแล้วก็ปล่อยออกมากินที่แปลงค่ะ ส่วนอาหารหลักของเรานะคะ ก็จะเป็นข้าวโพดหมักข้าวโพดสับค่ะ แล้วก็มีฟาง แล้วก็มีน้ำดื่ม แล้วก็เกลือแร่ค่ะ สองตัวข้างหน้านี่ก็เป็นสายพันธุ์วากิวนะคะ ปีนี้เราปล่อยให้เจ้าล็อกกี้ผสมจริงค่ะ ก็ปีหน้าหรือว่าท้องต่อไปเราก็จะกลับมาผสมวากิวอีกครั้งหนึ่งค่ะ พ่อพันธุ์คุมฝูงคอกที่สองเจ้าทรัมนะคะ เป็นสายพันธุ์ชาเบรค่ะ เป็นสายพันธุ์ชาโลเล่ผสมกับบรามันค่ะ กลายเป็นสายพันธุ์ชาเบรค่ะ ทางเราได้มาจาก เอ็น ซี ณรงค์ชัยฟาร์มชลบุรีค่ะ ส่วนเจ้าทรัมนะคะ ก็มีผลงานประมาณ สี่ ตัวค่ะ Lert Farm เลี้ยงวัวแบบต้นน้ำนะคะ เราไม่ได้เลี้ยงโคขุนค่ะ เจ้าทรัมพ่อพันธุ์ของเรา เราก็เลยไม่ได้ขุนให้อ้วน เพราะว่าแม่พันธุ์ของเราก็ตัวไม่ใหญ่นัก หากพ่อพันธุ์ของเราอ้วนและมีน้ำหนักมาก ก็จะมีปัญหาสำหรับการผสมจริงค่ะ ส่วนเจ้าทรัมนะคะ มาปีนี้ก็เป็นหนุ่มใหญ่เต็มตัวค่ะ มีอายุประมาณ สาม ปีกว่าค่ะ ยังไม่ถึง สี่ ปีนะคะ สายพ่อสายแม่ของเจ้าทรัมนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มาจากประเทศอเมริกาค่ะ เลือดร้อยค่ะ ส่วนเจ้าทรัมเป็นวัวสายพันธุ์ที่หัวโล้นธรรมชาติค่ะ ไม่มีเขาค่ะ สำหรับพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งของเรานะคะ ก็มีเชื้อสายมาจากอเมริกาเช่นกันค่ะ เป็นบรามันเลือดร้อยนะคะ แต่ว่ามาตกอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ เราได้มาจาก เอ็น ซี ณรงค์ชัยฟาร์ม ชลบุรีเช่นกันค่ะ พ่อแบงค์ของเราตอนนี้ก็น่าจะมีอายุประมาณเกือบสามปีแล้วค่ะ ดูรูปร่างนะคะ อันนี้ก็คือความชอบของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ คือ Lert Farm เราชอบเจ้าแบงค์ค่ะ จากตอนที่เราไปคัดเลือกพ่อพันธุ์นะคะ ก็มีหลากหลายค่ะ แต่ว่าทางเราเลือกที่จะนำเจ้าแบงค์มาค่ะ สำหรับผลงานของเจ้าแบงค์นะคะ ตอนนี้ก็มีลูกแล้วสองตัวค่ะ คือเจ้าเพชรกับเจ้าทองค่ะ ซึ่งเราให้เจ้าแบงค์ผสมกับแม่พันธุ์สายพันธุ์ช็อตฮอร์น นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียค่ะ สายพันธุ์บรามันผสมกับสายพันธุ์ช็อตฮอร์น ทำให้เกิดสายพันธุ์ใหม่ คือสายพันธุ์แซนตราค่ะ ส่วนผลงานล่าสุดของเจ้าแบงค์นะคะ เมื่อวานได้ทำการผสมจริงกับแม่พันธุ์ไทย แม่ดาวเรือง การทำงานก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ ยังไงก็มารอลุ้นนะคะว่าเจ้าแบงค์ผสมกับแม่ดาวเรืองแล้ว ลูกที่ตกออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ รอหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้หากถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ในการนำพ่อพันธุ์คุมฝูงเข้ามาเลี้ยงในคอกของ Lert Farm เป็นความ พอใจในส่วนตัวนะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ คือเราชอบแบบไหนเราก็เลี้ยงแบบนั้นค่ะ ทีนี้มาดูพ่อพันธุ์ตัวที่สามของเราค่ะ เจ้าร็อกกี้ เป็นสายพันธุ์โคเนื้อนะคะ ซึ่งให้ลูกในฟาร์มของเรามากกว่า สิบ ตัวค่ะ ต้องขอขอบคุณ เอ็น ซี Farm นะคะ ที่มอบสิ่งดีๆให้กับ Lert Farm ถ้าไม่ได้เจ้าล็อกกี้มาประจำที่คอก Lert Farm ก็คงจะลำบากค่ะ เพราะการผสมเทียมแต่ละครั้งนั้นมีค่าใช้จ่ายที่สูงเลยทีเดียวค่ะ ทั้งค่าน้ำเชื้อ แล้วก็ค่าผสม แล้วก็ค่าเดินทางของคนผสมค่ะ สำหรับปีหน้าทางเราจะมีการคัดแยก คัดออกนะคะของแม่พันธุ์ แล้วก็ลูกวัวที่มีอายุถึงเกณฑ์นะคะ ทางเราก็ยังไม่แน่ใจว่าทางเราจะ ขุนเองหรือเปล่า ยังไงก็รอดูรอชมกันต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ Lert Farm ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ที่กำลังเลี้ยงวัว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ